สูตรนี้สะเทือนฟ้าสะเทือนดินนั่นเพิ่นว่า
อ่า สวัสดีครับอาจารย์สมานทรัพย์เจริญครับผม
โอเคหวัดดีครับ บุญพารวยคือบุญพาโชคบ่
เมื่อนี้บ่ บุญพารวยบุญพาโชค
รวยเลิก บุญพาโชค
ครับผมบุญพารวยนี่ละช่องรักกับบุญพารวยช่องสำรองกับบุญพาโชคติดตามได้ทั้งสองช่องทางนะครับทีมงานอีกหลายคนครับ
เออ บุญพารวยบุญพาโชค
ครับผม
เป็นไดงวดที่แล้ว
เอา ผมก็เริ่มข้าวไป อันข้าเจ้าให้บ่เสียมาข้าเจ้าเบาสู้ฟังว่าระวังเลขวิ่งแล้วเด้อเลขเลขตัวเดียวเราดิเด็ดขนาดได้ว่าซั่น ผมมันไปใส่แต่
อืม
เลขจับคู่พู้นแหล้วผมก็ได้บ่ได้ เร่งเลขหลักเจ้าแล้ว
อ่า งวดงวดนี้เพิ่นบอกว่าทั้งเทิงให้แล่นเจ็ดว่าซั่น
ทั้งทั้งให้แลนเจ็ด
ข้างล่างแล่นสาม
ข้างล่างแลนสาม
ข้างล่างก็มี
เดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ครับให้ผมเขียนจักบาทก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวกำลังเขียนครับผม
เอาบนก่อนเหรอ
บนบนวิ่งเจ็ดและจับคู่มีตัวใดเนี่ยครับอาจารย์ครับ
บนวิ่งเจ็ด เจ็ดห้า เจ็ดแปด ตัวรองเจ็ดเจ็ดถ้าเพิ่นมาถ้าคู่มาน่ะ
เจ็ดห้ากับเจ็ดแปด
อ่า
ตัวรองถ้าเบิ้ลมาเป็นเจ็ดเจ็ดครับผม
ถ้าเบิ้ลมาก็เจ็ดเจ็ด อ่า ตาวลักลอยใส่ ลักลอยถ้าคู่มามีแปดมีสี่
ครับผม
ถ้าขี่มามีสามมีเก้า
เดี๋ยวเด้ออาจารย์ว่าซ่าๆเนี่ยผู้เขียนเขียนนำบ่ท่าน
เออ
เดี๋ยวนะ หลักร้อยเอา
เออเอาคันขันสองตัวจับคู่ให้จังสี่แต่ว่าคันคันลักร้อย สมมติว่าเกี่ยวลักร้อยมาใส่มีตัวใดเนี่ยครับอาจารย์ครับลักร้อยครับ
ถ้าลักลอยถ้าคู่มันมามีแปดมีสี่
มีแปดมีสี่โดยการเอาแปดเอาสี่นี่มาใส่ด้านหน้ามันวะครับ
อ่า เอามาใส่ด้านหน้าถ้าสมมติว่าขี่มันมาเนี่ยก็มีสามมีเก้าแค่นั้นเอง
ขี้มาก็มีสามมีเก้า
เออถ้าขี่มามีสามมีเก้า
อันนี้ในส่วนเลขบนเนาะ
อันนี้คือสูตรบน
ครับผมสูตรบนสูตรบนครับผม
เขาเรียกว่าสูตรสะเทือนฟ้า บาดนี้สูตรสะเทือนดินบาดนี้
สูตรสะเทือนดินมันครับเอาสะเทือนฟ้า
ล่างล่างบ่ครับ
วิ่งสามข้างล่าง มีสามหก สามห้า
เดี๋ยวเดี๋ยวครับเขียนยังหมดแล้วครับ
สามสี่
ล่างวิ่งสามจับคู่มีสามหก
ล่างวิ่งสาม
สามห้า
สามสี่
สามสี่ครับผม
ตัวเต็งคือสามหก
ตัวเต็งสามหกด้านบนนี่ตัวเต็งคือบ่บ่บอกเนาะอาจารย์ครับ
ตัวเต็งบอกเจ็ดแปด
โอ้ตัวเต็งเจ็ดแปด
อืมเต็งเต็งตัวเต็งเจ็ดแปด
ครับผม
อ่า
แต่ว่าบ่พูดเลขวิ่งนี่ยอมรับแล้วล่ะผู้ขานี่
อ่า
เลขเม็ดเดียวเลขตัวเดียวนี่มาแน่นอนเลยล่ะ
งวดนี้สมาชิกทั้งหลาย บ่ต้องสั่งกินคือเก่าเด้อ ไปเอารถว่า ไปเอารถอยากได้ยัง ไปเอารถว่าท่านอยากได้หน่อยได้หลาย
เออ เออ
เพิ่นบอกนะ
ครับ
งวดที่แล้วให้สั่งกินมันเลยบ่เข้า
อืม
ผิดงวดแรก อ่า
วันนี้อยากได้หยังไปเอารถไปเอารถที่
เอาอยากได้ยังไปเอารถ
บ่ต้องสั่ง
บ่ต้องสั่ง
โอ้
อ่า
วันนี้เป็นไดเนาะไอ้ผมเป็นแต่มีโชคมีลาภบ่อาจารย์
มีอยู่ลักษณะตัวมุ่งมั่นในหน้าที่การงาน เป็นคนขยันทำมาหากินโอ้คือมาคนหลายแต่ แซวแซวอยู่
หลายอยู่เดิอาจารย์หลายช่องหลายนั่นอยู่กำลังติดตามอาจารย์อย่างไงเลยข้าเจ้ามาติดตามเลขตัวเดียวอาจารย์นี่ล่ะ
อ่า
เลขตัวเดียว
อ่า
สิบกว่าปีมาบ่เคยพลาดว่าซั่น
สิบสองปี
สิบสองปีไม่เคยพลาดเลขตัวเดียวอาจารย์
เลขวิ่ง
ครับผม ให้ตัวไหนเขาตัวนั้นให้ตัวเดียวพร้อมแม่นบ่อาจารย์
แต่จับคู่ภาพ ตัวเดียวพร้อม
นั่นเห็นบ่
บ่ บ่มีการล่อง ตัวเดียวล้วนๆอืม
ไม่มีตัวรองด้วย
ข้างล่างแลนสามข้างเทิงแลนเจ็ด
ครับผม
มีแค่นั้นให้สมาชิกทุกคนหางมีดีได้
อาจารย์บัดนี้
อยากเอายังไปเอาโลดก็คือว่ามันก็ยังว่าว่างั้นล่ะ อยากได้ยังไปเอาเลย
ครับผม
จัดการเลย ชัวร์
ครับผมบัดบัดนี้ขออนุญาตถามอาจารย์จังหน่อยเนี่ย อ่าอาจารย์เคย อ่าบอกว่าคันสมมติว่า ช่วงนี้เฮาดวงบ่ดีแต่ว่าเฮามีดวงอยู่ดวงบ่ดีนี่ต้องไปเฮ็ดอีหยังเนี่ยอาจารย์ต้องไปเฮ็ดจังไดครับไอ้ขอรบกวนอาจารย์แนวแนวทางจังหน่อยนะครับ
ก็ต้อง ก็ต้องแล้วแล้วแต่วันเดือนปีเกิดแต่ละบุคคล ที่เกิดมีหยังมีหยังก็ค่อยสิไปแก้ตามดวงดาว ถ้าผู้ใดอยากรู้ว่าดวงดีดวงตกกะ เบอร์โทรเที่ยวก่อนก็หายไปแล้ว
ครับผม
กะโทรมา กะจองมาเบิ่งได้ดวงอ่ะ ค่าครูนี่กรณีพิเศษ สำหรับผู้เบิ่งบุญผ้ารวยบุญผ้าโชค บุญยังอีกก็
คนนำโชค
บุญนำโชค
บุญนำโชค คนมีโชคครับ
บุญนำโชค
รวยไม่เลิก
อ่า รวยไม่เลิกไม่เลิกรวย
อืม
อ่า
เลิ
ถ้ารวยเมื่อไหร่จะเลิกไม่มี
กเลิกถึงจะรวย
อืม
อ่า ถ้าหากว่าผู้ใด เบิ่งดวงมาจากทางอื่นก็แล้วแต่ว่าต้องเสียนั่นเสียนี่ก็ให้พิจารณาเบิ่งเอา ว่ามาตรวจสอบได้ว่าเดือนปีเกิดมาสิแก้ไขอหยังมันก็ต้องอยู่ตามกำลังวันของผู้นั้น
อืม
ว่าเขาตกปีใดปีใดก็สิแก้ได้บ่ได้ เฮาเว้าลอยๆนี่เว้าบ่ได้ คือจังวันคืออย่างคนวันอาทิตย์เนี่ย ถ้าเขาถ้าเขาเปิดทางมันก็สิดี
เปิดจังไดอาจารย์
ฮะ
อันนี้อันนี้กำลังเว่าคนวันอาทิตย์นี่คือวันผมนี่มันมา
คือหมายความว่าเขาก็นำธูปสามสิบเก้าดอก อ่าอย่างคนวันอาทิตย์เนี่ย
เปิดจังไดอาจารย์
หน้าที่การงานสิมีคนสนับสนุน บริวารสิหลายก็เปิดทาง บอกเทพเทวดา คำขอขมาได้บ่ล่ะ
บ่ท่านได้แล้วอาจารย์บ่ท่านได้แล้วครับเฮ็ด
ก็เริ่มแรกก็นะโมสามจบ อิติสุขโต อะระหังพุทโธ นะโมพุทธายะ ปัทวีคงคา พระภูมิเทวา พระอินเทวา องค์เทพเทวา อาคันตุกะเทวตา รุกขเทวา ภาลีชัยยะ มังคละ ครูอาจาริยัง อาจาริยะเทวา มุนีสิทธา ปิตมาตา อโรคเยนะ สุขเขนะจะ ขมามิหัง สาธุสาธุบัดเขาก็ไล่เง่าเลย สิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินเทพารักษ์องค์เทพองค์พรหม วันนี้ข้าพเจ้านายนั้นนายนี้นางนั้นนางนี้วันเดือนปีเกิด ได้นำผลไม้ตามกำลังวันของข้าพเจ้า ถ้าคนวันอาทิตย์ก็หกหน่วย แอปเปิ้ล ส้มสีทอง แก้วมังกร ขอให้เหล่าทวยเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายจงรับ และจงเปิดทาง ให้ข้าพเจ้าพบทางสว่างไสว คำว่าไม่มีใดๆอย่าได้บังเกิด ไม่ว่าข้าพเจ้าจะย่างก้าวไปแห่งหนตำบลใด ขอให้มีคนเมตตารักใคร่ อุปถัมภ์ค้ำชูเกื้อหนุนข้าพเจ้า เขาก็ว่าไปแนวนี้นะ
ครับผม
เพราะเราทุกกายทุกใจยังเขาก็ไปบอกเพิ่นบอก
ครับ
บ่ต้องมาบอกหมอดูบอกเพิ่นว่าบอกเทพพรหมทั้งหลายบอกว่าข้าพเจ้าทุกกายเรื่องนั้นเรื่องนี้ อืม
อืม
เขาก็บอกกล่าวไป
ครับ
ต่อต่ออันดับสุดท้ายเขาก็ลง คำอธิษฐานของข้าพเจ้าหรือคำที่ข้าพเจ้า เอื้อนเอ่ยที่ขอมานี้ขอให้สำลิดผลตามเจตนารมณ์ของข้าพเจ้า เป็นไปโดยเร็วพลัน ปัจจุบันนี้และเดี๋ยวนี้วินาทีนี้ สาธุแค่นั้นเอง เขาต้องเปิดแต่ว่าอย่าลืมธูปสามสิบเก้าดอกทุกครั้ง
อืม
ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือกระทั่งทิศตะวันออก
ครับ
ผลไม้ตามกำลังวัน ต้องมีพวงมาลัยพวงหนึ่งน้ำหนึ่งแก้วพร้อม
ครับผม
ถ้าบุญถ้าบุญนำโชคหรือบุญผ้ารวยนี่เกิดวันอาทิตย์เขาก็ต้องเอาผลไม้แค่หกลูกจะเกินนั่น แก้วมังกรแอปเปิลส้มสีทองถ้าสมสมมุติว่าเป็นกล้วยก็ถือว่ากล้วยหวีหนึ่งก็ถือว่าหน่วยเดียว
ครับผม
นะนอกนั้นกับผลไม้ตามนั้นเงาะทุเรียนพวกนี้ห้ามเอา
อืม
พุทราพวกนี้ห้ามเอา ชื่อไม่เป็นมงคล เท่านั้นตัว
ครับผม
อืม
เอา ก็ชัดเจนเนาะ
คือจังได้เมียงามแด่ ผู้ใดก็ถามหาว่าโอ้จันเพิ่นได้เมียงามว่าซั่นคือได้บุญวาสนาหยังคือมาดีแท้
ว่า อ่านั่นตัวผมเฮ็ดบุญเก้าวัดดูปูอันอาจารย์
เออเฮ็ดบุญเก้าวัดติเลยพ่อเนาะโอ้จันผู้จบผู้งามอาดลาดอยู่
เออ
เป็นตาอ่อนซ้อนน้ำอยู่ดอก
อืมนั่น
เออ
<laughs> เอาบัดนี้เป็นเป็นไรบัดนี้อ่าบ่เพิ่นนี่ อ่าส่วนที่ เอฟ ซี เพิ่นอยาก โทรหาเพิ่นอยากโทรปรึกษาเรื่องอ่าเพิ่นบ่เคยมีโชคมีชัยเพิ่นอยากเปิดดวงเปิดบารมีหยังต่างๆนานาจังซี่ก็โทรปรึกษาอาจารย์ได้เนาะอาจารย์เนาะ
โทรได้ตามเบอร์นั่นละจำเบอร์ได้บ่ล่ะ
ครับ จำจำได้อยู่ครับอาจารย์ครับเดี๋ยวเขียนไว้อยู่
เออ เออลงเบอร์นั่นละ
บอกแหน่บอกเพิ่นแหน่บอกแหน่
อืม
บอกเบอร์นำแหน่
อย่าลืมหวยงวดนี้
ครับ
ไปคัดเอาโลดว่าสั้นอยากได้หยัง
ครับผม
เจาะจงเอาเลย
ครับ
อืม
อาจารย์อาจารย์ถ่ายรูปตอนใส่แว่นตานี่ถ่ายมาให้ผมเฮ็ดไอ้ หน้าปกนี่เด้ออาจารย์คือเท่แต่
อ่ามันสิบ่เท่ระเบิดเถิดเทิงบ่เนี่ย <laughs> เออ โอเคมีหยังอีกบ่
บ่มีละครับอาจารย์รบกวนอาจารย์ซ้ำนี่ละครับผมขอบคุณอาจารย์หลายๆครับ
โอเคครับผมโอเคครับ
ครับผม